สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ วันนี้เป็นบทความประจำวันอังคารที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกของพ่อทักษิณ เอาละสิ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองซะแล้ว รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เพราะครม.ทำท่าจะคลอดยาก ถ้าเดือนกันยายังไม่เรียบร้อย เงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้าน ที่ใช้วิธีการหางบประมาณปี หกเจ็ด กู้มาแจก และที่บอกว่าจะแจกเป็นเงินสดให้กลุ่มเปราะบางคนละ ห้าพัน บาท ภายในเดือนกันยานั้นก็อดแจก เพราะรัฐบาลยังไม่คลอดนั่นแหละ ประจวบสิ้นปีงบประมาณ หกเจ็ด ก็ต้องส่งเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านนั้นคืนคลัง รัฐบาลท้องมารก็ต้องแก้เกม ไม่รู้จะออกแต้มไหน ก็จับชาวบ้านเป็นตัวประกัน จึงมีวาทกรรมประดิษฐ์เกิดขึ้นตอนนี้ว่า ที่ล่าช้าเพราะรัฐธรรมนูญ ทำให้การตั้งรัฐบาลต้องติดลมจริยธรรม ประเทศเดินไปไม่ได้ ชาวบ้านจากที่จ้องตาจิกรัฐบาลเพื่อไทย ก็จะหันไปจิกรัฐธรรมนูญ ด่าเข้มงวดจริยธรรมแทน ทำให้พวกเขารอแห้วแล้วแห้วอีก เข้าตำรา คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัวเป๊ะ แทนที่จะสำรวจตัวเองว่า เอาคนประเภทไหนมาตั้งเป็นรัฐมนตรี ทำให้มีปัญหาด้านจริยธรรม ต้องใช้เวลาตรวจสอบนาน กลับไปโทษรัฐธรรมนูญว่า มาตรฐานจริยธรรมเป็นอุปสรรค ทำให้ประเทศเดินไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ก็ว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้นะ เพราะเขาเคยประกาศหลักการพรรคไว้ว่า ติดคนย้ายคน ติดกฎหมายแก้กฎหมาย เมื่อการตั้งครม.อุ๊งอิ๊งติดปัญหากฎหมายด้านจริยธรรม จึงสอดคล้องแนวทางที่เขาทำอยู่ คือตั้งธงแก้รัฐธรรมนูญ แล้วเขียนใหม่ทั้งฉบับ จากฉบับปราบโกง เป็นฉบับนักการเมืองเข้าง่ายกินง่ายอยู่ง่าย นี่เป็นเรื่องเดียวที่เพื่อไทยประชาชนเห็นตรงกัน เดินไปด้วยกัน ขับเน้นแยกกันอยู่รวมกันตี เป็นเบื้องหลังที่จริงจังเด่นชัด แต่ได้ยินนายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าโผครม.นิ่งแล้ว หมายถึงรายชื่อครม.ผ่านขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว จะนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าถวายวันสองวันนี้ เมื่อผ่านทุกขั้นตอนแล้ว นายกอุ๊งอิ๊งจะแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาราวๆกลางกันยา ถ้าเป็นไปตามเทอมเวลานี้ งานเร่งด่วนปฐมฤกษ์ของรัฐบาลเพื่อไทย คือเอาเงินกู้ออกมาแจกล็อตแรกได้ทันภายในเดือนกันยานี้ แต่ผมดูรายชื่อครม.ตามที่เผยแพร่ ถ้าเป็นของจริงบอกได้เลยในความเป็นรัฐบาลผสม เป็นการผสมพันธุ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ไม่เอาพรรคแต่ดึงเอากลุ่มในพรรคมาร่วมเป็นครม.เหมือนลักพาลูกสาวเข้ามาแต่งงานโดยไม่สู่ขอกับพ่อแม่เขา แบบนี้ไม่ต้องดูมาตรฐานจริยธรรมหรือรัฐธรรมนูญมาตราไหนหรอก ตาสีตาสายายมีตามา ที่ไหนก็รู้ด้วยสามัญสำนึกวิญญูชนว่ามันผิดทุกประตู ยิ่งดูรายชื่อด้วยแล้ว มีสุภาพสตรีโอปาติกะท่านหนึ่ง ได้รับบรรจุเป็นรัฐมนตรีมาโดโด ในนามพรรคไม่มีสสสักคน ตัวเองก็ไม่ได้เป็น เป็นแค่หัวหน้าพรรค คำถามจึงเกิดตามมาว่า เพื่อไทยจะอธิบายให้สังคมเข้าใจได้อย่างไรว่า ด้วยคุณสมบัติและมาตรฐานไหนที่เอาพรรคตั้งใหม่ตัวเดียวคนเดียวมาเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการ และพรรคนี้ก็ไม่ใช่หนึ่งในสิบเอ็ดพรรคที่ร่วมแถลงสนับสนุนแพทองธารเป็นนายก ฉะนั้นเมื่อประกาศรายชื่อออกมา นายกอุ๊งอิ๊งเตรียมคำตอบไว้ให้ดี ไม่งั้นพรรคเพื่อไทยนั่นแหละจะเจอข้อหานำบุคคลไม่มีที่มาที่ไปมาตั้งเป็นรัฐมนตรี เพราะถูกครอบงำบงการพรรคจากคนนอกพรรค การยอมตั้งนอมินีให้เป็นรัฐมนตรีแทนคนบางคนในนามกลุ่มแทนพรรคแบบนี้ บอกได้คำเดียว นายกอุ๊งอิ๊งเหนื่อยแน่ ที่จะปลิ้นตัวออกจากข้อหาเพื่อไทยถูกครอบงำบงการ เพราะมองไปทางไหนก็หาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลไม่ได้เลย การเอาตัวแทนมาเป็นรัฐมนตรีเพื่อหนีด่านตรวจสอบจริยธรรม เขาคนนั้นพ้น แต่คนเปิดด่านให้หนีเข้าไป เพื่อไทยอาจเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิด แล้วนายกอุ๊งอิ๊งก็จะติดด่านจริยธรรม ว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า ขมำตกเก้าอี้ตามเศรษฐาไปอีกคนจนได้ การดึงกลุ่มกวนในพรรคอื่นมาร่วมรัฐบาล แม้จะใช้นอมินีก็เถอะ นอกจากผิดจรรยามัญญาตอย่างแรงแล้ว ในความเป็นกลุ่มกวน ไม่มีกฎหมายใดรองรับในความถูกต้องทางนิติกรรม ที่จะทำในนามพรรคร่วม ก็แค่เรื่องเดียวนะ ถ้าต้องการนำคนจากพรรคที่ไม่มีสสเลยตั้งเป็นรัฐมนตรีได้ คำถามที่จะตามมาคือ พรรคร่วมรัฐบาลที่มีสสหนึ่ง สอง สามคน ทำไมจึงไม่ได้รับการจัดสรรในตำแหน่งรัฐมนตรีบ้าง และที่สำคัญ ประเด็นสะดุดตาสะดุดใจขณะนี้ เพื่อไทยเอาพรรคที่มีแค่หัวหน้าพรรคโดโดมาตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการ คนนั้นมีคุณสมบัติวิเศษอะไรเลิศล้ำกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แห่งพรรคเสรีรวมไทยที่จำเป็นต้องตั้ง โดยไม่ตั้งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ทั้งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีสสหนึ่งคนและทั้งเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดพรรคที่เพื่อไทยเชิญมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลถูกต้อง เนี่ย มันจะอินุงตุงนางกันไปหมด ตัวนายกและพรรคเพื่อไทยเจอปัญหาถูกเทวดาครอบงำแค่นี้ก็ลิงแก้แหพออยู่แล้ว มาเจอปัญหาดึงคนในพรรคเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมแบบช่วยกันเลี่ยงข้อกฎหมายโดยตั้งนอมินีแทน ก็จะหนีไม่พ้นทั้งด้านจริยธรรมและด้านยอมให้คนนอกพรรคบงการสั่งการให้ตั้งคนนั้นคนนี้เป็นรัฐมนตรี อันสาธารณชนเห็นได้เป็นที่ประจักษ์เข้าอีก หนีเสือปะจระเข้ยังพอจับจระเข้แหกปากได้ แต่หนีด่านจริยธรรม กลับเจอทั้งด่านจริยธรรมด่านรัฐธรรมนูญและด่านพรบพรรคการเมือง สงสารนายกอุ๊งอิ๊งจริงๆนะ มองทางข้างหน้าไม่เพียงตัวเอง คุณพ่อนอกจากเจอด่านหินพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วเมื่อวาน ยังมีมาอีกสองด่าน พลวันมาจากการแฉของวีรบุรุษนาแกนั่นแหละ ด่านแรก นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์มายื่นหนังสือถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ตรวจสอบกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เปิดข้อมูลและแชทไลน์ ยืนยันการเข้าพบทักษิณที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจขณะนอนพักรักษาตัวด้วยป่วยปางตาย ทนายอั๋นว่าเรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ กระทบและสร้างความเสียหายกับกระบวนการยุติธรรมมาตรฐานกระบวนการยุติธรรมอาจแปดเปื้อน กระทรวงยุติธรรมต้องสั่งตรวจสอบพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ให้ปรากฏ ว่าที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ถ้าจริง ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเอาผิดกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าพิสูจน์ทราบแล้วเป็นเท็จ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ต้องรับโทษและถูกดำเนินคดี ถูกกระชับพื้นที่แค่นี้ก็ร้อนตูดร้อนก้นพออยู่แล้ว เจอนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ไปยื่นหนังสือถึงนายสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เข้าอีก มีความประสงค์สำเนาคำสั่งรายชื่อเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เวรตรวจหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ที่มีอำนาจตรวจราชการเขตเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่เข้าเวรและตรวจเวรควบคุมดูแลนักโทษชายทักษิณชินวัตรที่ชั้น สิบสี่ โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ นายวัชระขอทราบผลภายในเจ็ดวัน เมื่ออาศัยอำนาจตามกฎหมาย นายสาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์คงต้องเช็ดแว่นคิดหนักว่าจะหาทางออกยังไง เฮ้อ การเป็นลูกพ่อทักษิณเป็นนายกง่ายกว่าซดลอดช่อง แต่เป็นแล้วที่จะไม่ต้องเป็นเหมือนอาปู ยากกว่ามุดช่องหมาลอดเนอะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ